ขนมในเซเว่นนะคะ ที่กินได้แล้วไม่อ้วน มันช่วยให้เราเออเหมือนไม่ใช่อาหารลดน้ำหนักคือก็คงไม่อิ่มหรอกใช่ปะใช่ปะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับไอซ์กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะไอซ์นะคะจะมาทำคลิปขนมในเซเว่นนะคะ ที่กินได้แล้วไม่อ้วนนะคะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากกินขนมจังเลย แต่ว่าก็กลัวอ้วนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะขนมแต่ละอย่างแบบเลเลยอะไรเงี้ย ก็แคลเยอะมากเนาะ แล้วคือแบบก็อ้วนแน่ๆอยู่แล้ว วันนี้ไอซ์ก็จะ พาทุกคนนะคะมาดูขนมนะคะ ที่แบบว่าลดน้ำหนักก็กินได้เนาะในเซเว่นหาซื้อได้ง่าย ๆ เลย ก็เราจะมี3หมวดหมู่ด้วยกันหมวดหมู่แรกนะคะ ก็คือของกินเล่น แล้วก็เป็นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นของคาวนะคะ หรือของกินแบบแทนมื้ออาหารเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้เนาะก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นขนม อย่างแรกที่ไอจะมาพูดถึงนะคะ ทุกคน คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าลดน้ำหนักกับสาหร่ายอะคือสาหร่ายในเซเว่นคือแบบ คือเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วอะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นชิซุโกะนะคะ สาหร่ายอบกรอบรสดั้งเดิม1ซองอันนี้นะคะ10กิโลแคลเท่านั้นทุกคน คือ10ซองก็แค่100แคลเองปะก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ข้าวเลยยังไม่ได้ข้าวสักจานเลยอะก็อันนี้ถือเป็นทางออกที่ดีมากเนาะแล้วคือมันก็อร่อยด้วย โดยอันนี้นะคะมีพลังงาน10กิโลแคลใช่ป่ะน้ำตาล0ไขมัน0โซเดียมแค่40ดีทางออกใครกินเจก็กินได้ ไอแบบเป็นคนที่ชอบกินอะไรแบบนี้มากเลยอะคือที่จริงเถ้าแก่น้อยอะก็ซื้อได้แต่เถ้าแก่น้อยมันจะแบบว่า มันจะเป็นซองที่เล็กกว่าแล้วมันไม่อิ่มเลยอะมันแบบ5กิโลแคลใช่แต่แบบว่ามันต้องซื้อกี่ซองก็ไม่รู้เนาะแล้วก็โซเดียมจะมากกว่านะคะของเถ้าแก่น้อยแต่ก็ถือว่ากินได้ทั้งคู่เนาะต่อไปอย่างที่สองนะคะอย่างที่สองเป็น อันนี้เป็นหมูแผ่นบาร์บีคิวอบกรอบนะคะทุกคนหมูแผ่นบาร์บีคิวอบกรอบอันนี้คือแบบว่าใครชอบกินเลใครชอบกินแบบ snack กรอบๆแบบไอที่ชอบกินเหมือนกันเนี่ยอันนี้ถือเป็นแบบทางออกที่ดีมากนะแล้วก็แบบว่าไปกินเป็นหมูแผ่นอบกรอบแทนซองนี้ทั้งหมดนะคะก็แค่60กิโลแคลเท่านั้นเนาะ แป๊บนึงอ่านก่อน60กิโลแคลนะคะน้ำตาล7กรัมไขมัน1กรัมโซเดียม230มิลลิกรัมนะคะคือโซเดียมมันเป็นอะไรที่เราอะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเว้ยทุกคนเพราะว่าถ้าอาหารมันจะอร่อยอาหารมันจะแบบมีรสชาติมันก็ต้องมีโซเดียมเนาะไอก็เลยอาจจะแบบปล่อยเรื่องโซเดียมไปบ้างไอจะเน้นตรงพวกแบบว่าน้ำตาลไขมันกิโลแคลอะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็นทางออกที่ ดีมากเพราะแบบ คือมันหายากขนมที่มันกินแทนพวกเลได้แบบเคี้ยวกรึบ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 อย่างเงี้ยทุกคนไอก็เลยแบบว่าเข้ากี่ทีก็หยิบตลอด <laughs> ต่อไปนะคะอย่างที่3อันนี้คือ my heart my love forever นะคะ <laughs> นี่อันนี้นะคะคือถั่วลิสงอบกรอบนะคะถ้าเพื่อนๆรู้จักไอซ์มานานทุกคนจะรู้ว่าไอซ์ชอบกินถั่วมากแบบว่าชอบกินถั่วมากไอซ์กินถั่วทุกวันเลยนะคะทุกคนและถั่วช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากนะคะทุกคนอย่าคิดแค่ว่ามันพลังงานสูงมากเลยมันแบบเฮ้ยกินแล้วมันต้องอ้วนแน่ๆแต่อย่าลืมนะว่าถั่วมัน contain โปรตีนนะคะแล้วก็ไขมันดีเยอะมากเลยเนาะถ้าใครเล่นกล้ามเล่น weight ออกกำลังกายเนี่ยไอแนะนำให้กินถั่วนะคะ คือไอเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าคนที่กินถั่วลดน้ำหนักเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีกว่าคนที่ไม่กินถั่วนะคะทุกคนเพราะว่าแบบว่าถั่วมาช่วยทำให้อิ่มท้องแล้วก็มันมีสารถั่วบางตัวอย่างเช่นถั่วมะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วบางชนิดเนี่ยมันจะมีสารที่เร่งให้ระบบเผาผลาญเราดียิ่งขึ้นนะคะมันก็ถือว่าเป็นแบบอาหารช่วยในการลดน้ำหนักเลยเนาะอันนี้ก็เป็นถั่วลิสงอบกรอบนะคะตาสแน็คทาวที่จริงไอกินของอีกอันนึงด้วยคือ อะไรอะไรทองทองอะลืมชื่อช่างมันเถอะมันชื่อตาอะไรมูทองทองอะไอก็อันนั้นไอก็กินนะคะแต่ว่าเซเว่นที่ไอไปวันนี้มันไม่มีก็หยิบอันนี้มาแทนเนาะ อันนี้ก็พลังงาน270กิโลแคลนะคะน้ำตาล2กรัมไขมัน21โซเดียม120นะก็ทุกคนจะแบบว่าเฮ้ยพลังงานสูงจังก็ถ้าใครกลัวอ้วนนะคะก็แบ่งกินครึ่งหนึ่งก็ได้นะทุกคนก็เหลือไม่กี่แคลเอง นี่ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี ต่อไปนะคะเราจะมาต่อกันด้วยเครื่องดื่มนั่นเองนะคะทุกคนเครื่องดื่มนี่เป็นอะไรที่แบบว่ามีให้เลือกเยอะมากในเซเว่นเนาะทุกคนเรื่องแคลน้อยอย่างเงี้ยคือมันจะมีชาก็ได้นะชาฟูจงฟูจิไรนะไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยอันนั้นก็แคลน้อยเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ไอจะยกมาเป็นอันที่ไอแบบ ชอบมากๆนะคะก็มาดูอันแรกกันเลยคือ ดอยคำนะคะทุกคนอันนี้เป็นน้ำเจียวกู้หลานและดอกคำฝอยนะคะสูตรไม่เติมน้ำตาลคืออันเนี้ยมันจะ มี10กิโลแคลนะคะต่อ1หน่วยบริโภคแล้วอันนี้นะคะคือ 2.5 หน่วยบริโภคเนาะ ก็อันนี้เขาจะใช้สารจากใบหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะทุกคนก็ถือว่าแบบว่าแคลน้อยมากแต่ที่จริงมันจะมีอีกอันนึงเป็นที่ไอชอบกินมากกว่าอันนี้ก็คือ น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยอาจจะ0แคลเลยทุกคนอันนั้นจะแบบดีมากอะคือแต่ว่าวันนี้มันไม่มีเนาะไอก็เลยหยิบเป็นอันนี้มาเพราะว่ามันก็อร่อยเหมือนกัน ก็อันนี้นะคะคือกินแล้วอิ่มเลยอิ่มอะคือกินอันนี้คืออิ่มมากคือมันแบบเยอะมากคือปกติเวลาไอกินข้าวกินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วบางทีแบบว่าเรากินข้าวไปเยอะแล้วอะเราก็แบบไม่อยากกินของหวานแล้วแต่แบบ ปากมันแบบกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้อะ เราก็จะดื่มอันนี้แทนนะคะเพื่อแบบว่าระงับความอยากความหวานอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนี้ถือว่าดี ต่อไปนะคะอันที่2ในหมวดเครื่องดื่มนะคะคือ เดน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  อันนี้นะคะเป็นเชฟเป้บิวตี้ดิงนะคะอันนี้เป็นสูตรคลอโรฟิล zinc fiber L-glutathione นะคะไม่ผสมน้ำตาลทรายขวดนี้ทั้งหมด45กิโลแคลเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็ขวดนี้คือแบบมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเนาะคือระบบขับถ่ายแบบมันช่วยให้เราอื้อๆอะง่ายๆช่วยเราอื้อๆอะ ถือว่าดีต่อผิวพรรณแล้วก็ดีต่อระบบขับถ่ายนะคะคือแบบแทนที่เราจะไปกินแบบ โกโก้จะไปกินแบบชาเขียวแบบชาเขียวปั่นใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยลาเต้เย็นใส่น้ำตาลใส่นมอะไรเงี้ยก็มากินอันนี้แทนดีกว่านะคะทุกคนแบบมันถือเป็นน้ำดื่มทางเลือกที่ดีมากๆต่อไปนะคะเป็นอันที่ไอซ์แบบว่าเข้ากี่ทีต้องหยิบเข้ากี่ทีต้องกิน คือไอซ์อะ ชอบมาก ก็คือ Jelly Beauty นะคะทุกคน Jelly Beauty อันนี้เป็นสูตร Blackcurrant อันนี้ใช่ไหมเนี่ย Blackcurrant วิตามินซีสูงนะคะอันนี้ทั้งหมด30กิโลแคลนะคะน้ำตาล5กรัมไขมัน0โซเดียม15เนาะ ก็อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะแบบว่า แคลน้อยมากแล้วคืออร่อยมากอร่อยเหมือนขนมเลยอะเหมือนไม่ใช่อาหารลดน้ำหนักอะทุกคน คือดีมาก คือมันดีถึงขั้นแบบ ไอเคยพูดกับเพื่อนไอว่า ถ้าวันหนึ่งอะเราดังนะ มีชื่อเสียงขึ้นมา เราอะอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เจลเล่บิวตี้จังเลย ก็ถ้าเจลเล่บิวตี้ฟังอยู่ก็อยากจะบอกให้รู้นะคะ ว่าชอบเจลเล่บิวตี้มากๆเลยค่ะ เนาะก็ทุกคนอันนี้ไอว่าทุกคนเคยกินกันอยู่แล้วแหละ มันแบบหาซื้อง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ ต่อไปนะคะ ทุกคนเราจะเข้าสู่โหมดของกินที่แบบแทนมื้ออาหารได้มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อกลางวัน มื้อเย็นอะไรแบบนี้เนาะก็อันแรกนะคะ โยเกิร์ตบังกาเลียค่ะสูตร 0% อันนี้คือสูตรนี้คืออร่อยมากทุกคนคือสูตรนี้มันแค่60กิโลแคลเท่านั้นอะมันมีโปรตีน5กรัมน้ำตาล8กรัมนะคะ คืออันเนี้ยไอจะชอบกินตอนเช้าแบบกินอันนี้ก่อนไปออกกำลังกายตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเราจะแบบไม่หิวอ่ะไม่หิวอาหารแบบตอนออกกำลังกายเนาะเพราะมันค่อนข้างอยู่ท้องเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็ไอจะกินถ้าแบบวันไหนกินแทนข้าวเช้าไปเลยไอก็จะกินใส่กับแบบว่ากล้วยผลไม้ข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอร่อยนะอันเนี้ยไอรู้สึกว่าบังกาเลียเป็นโยเกิร์ตที่อร่อยแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยเนาะแล้วก็ไม่หวานเท่าไหร่ด้วยถือว่าใครอยากกินโยเกิร์ตแบบแคลไม่เยอะอะไรเงี้ยก็เลือกอันนี้ดีที่สุดเนาะต่อไปนะคะเป็นอาหารคาวแบบจริงจังอะนี่ อันนี้เป็นสลัดผัก3สีนะคะแล้วก็ใส่อกไก่ใส่ไข่ต้มอันนี้คือดีมากคือแบบพลังงานแค่190กิโลแคลแล้วก็มีโปรตีนด้วยโปรตีนจากเนื้ออกไก่และไข่ต้มวิตามิน B1 วิตามิน B2 ก็จะมีไขมัน5กรัม ไขมัน12กรัมน้ำตาล5กรัมโซเดียม390นะคะคืออันนี้ก็คือแบบเราสามารถกินแทนมื้ออาหารได้เลยเนาะแต่ว่า คือก็คงไม่อิ่มหรอกใช่ปะใช่ปะคือใครไปอิ่มวะกับสลัดถ้วยเดียวไอกินไอก็ไม่อิ่มเว้ยทุกคนไอก็จะกินอันนี้นะคะคู่กับ อย่างที่3ที่เราจะมานำเสนออกไก่นะคะอันนี้เป็นอกไก่นุ่มนะคะของ CP อันนี้คือแบบ อร่อยอร่อยมากแล้วคือมันแค่80แคลเองป่ะใช่มันแค่80แคลเองทุกคนคือไออาจจะชอบกิน2อันนี้คู่กันเพราะมันแบบอิ่มมากๆอิ่มแล้วอยู่ท้องคือแบบ1มื้อแล้วอะแล้วคือบวกกันอะ190บวก80อะเท่าไหร่อะ
190 190 200 210 220 230 220 250.
ยังไม่ถึง300เลยอะ200ประมาณ70อะอันเนี้ยคือได้มาก แล้วคือมันจะมีหลายรสด้วยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นรสที่แคลต่ำที่สุดส่วนอันใครไม่ชอบกินอันเนี้ยใครไม่ชอบกินสลัดผักสามสีอ่ะก็สามารถกินเป็นอีกอันหนึ่งได้ที่มันจะเป็นสลัดกับทูน่าอันนั้นอะคืออร่อยมากแต่อันนั้นอาจจะแคลเยอะกว่าแคลประมาณ 200 นิดๆอะไม่เกิน50อะประมาณนั้นก็กินอันนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไอนะคะ รู้สึกว่าอันนี้มันมีประโยชน์กว่าเพราะมันได้ไข่ต้มแล้วก็อกไก่ อันนี้นะคะก็คือของทั้งหมดเนาะที่ไอซื้อมาจากเซเว่นในรอบนี้นะคะก็ คือมันเป็นอาหารที่แบบ อาหารทางเลือกอะคือใครลดน้ำหนักไอก็เข้าใจแบบว่าก็คงไม่อยากไปกินแบบข้าวขาหมูข้าวขาหมูข้าวหมูดงหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะก็ไอคิดว่าก็มา เลือกอาหารจากเซเว่นก็ได้หรือบางคนชอบกิน snack แบบไอเนี่ยก็ถือว่าเป็น snack เหล่านี้ก็เป็น snack ทางออกนะที่เราจะได้แบบ ไม่เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองนะคะแล้วก็อ้วนน้อยลงนิดนึงโอเค ก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะและอย่าลืมไปซื้อกินตามกันนะ ใครแบบมีอะไรแนะนำในเซเว่นอย่างเงี้ยที่ไอยังไม่รู้อย่างเงี้ยก็บอกมาได้เลยนะเพราะว่าไอนะคะก็อยากจะได้ความเห็นจากเพื่อนๆเนาะว่าปกติเพื่อนๆชอบกินอะไรเพื่อนๆแบบคิดว่าแบบอะไรอร่อยหรือบางอย่างที่มันอ้วนแต่อร่อย ก็แนะนำมาได้นะคะเพราะไอก็ชอบกินขนมแล้วก็ชอบกินของอร่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาดูบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะมีอะไรคอมเมนต์มาได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ
แกะกินเลยละกัน ทุกคนคือไอชอบมาก คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบว่าสีมันเขียวๆไม่น่ากินนะแต่คือที่จริงมันอร่อยมากทุกคน พูดเยอะอยู่น้ำนี่แหละเอาจริงๆ มีอะไรอีกอยากกินอะไรอีก ถั่วไหมถั่ว ไม่เอาไม่กินไม่เอาไม่กินถั่ว ไปกินอันนี้ดีอะ อันนี้แล้วกัน แกะไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย กรรไกร อร่อยแต่แกะยากนะเราอะปรับแพ็กเกจจิ้งหน่อย นี่มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เลย นี่กรอบมาก อร่อยมากอะ